เธอไม่เข้าใจนะเอามาเวเธอรู้ว่าเป็นมันเมว่าฉันว่าได้เอาเพทำให้เธอตัวไว้ฉันว่าเธอเองก็คงจะรู้ดีเพราะแค่เธอไม่ถึงก็แค่นั้นก็คงจะพอแล้วค่ะไม่ต้องกังวลฉันไม่ไปไหนเธอยังมั่นใจในตัวของฉันฉันเป็นคนที่เอาแต่ใจตลอดฉันก่อนนอนคืนนี้ช่วยส่งข้อความอ้างเพียงในใจอย่าวู่วามอ้างเพียงภาพเป็นไม่ได้นะเธอรู้ว่าเธอสำคัญแค่ไหนก็ฉันอยากถูกแค่เธอตลอดไปอยู่ดูแลให้เธอนั้นปลอดภัยแต่อยากให้รู้ว่าเธอนั้นนอกใจฉันเอาเธอตายฉันเอาเธอตายฉันเอาเธอตาย โอ้ โอ้ เป็นงานว่าเธอเกรงใจกลัวว่าฉันจะทนไม่ไหวกับคำที่เธอบอกไม่ต้องกังวลบอกฉันเข้าใจ ไม่เป็นไร บอกมาเลยไม่ต้องลังเล อยากจะเทจะทุ่มชีวิตของเธอกลับคืนเหมือนก่อนให้มันเป็นเหมือนตอนที่เรายัง ได้รักกันแค่พูดออกมาแม้ว่าฟ้ามันจะมีฝนพรำแค่พูดแค่ความที่ต้องฟังถ้อยคำว่ารักฉันมันจมไปวันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ วันนั้นเขาก็พูดกับฉันแบบที่เธอพูดมันเลยฉันคงเลยเคยกับความเสียใจท่ามกลางลมฝนเลยไม่กลัวแล้วแม่ดำวันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ ในความเสียใจที่มันเข้ามาตอนนี้ไม่แพ้กันแต่เมื่อเวลาที่ลมฝนไปเมฆหมอกจางหายไป ฉันก็ยืนได้อีกครั้งอยากจะลาก็ลา ก่อนเธอมาฉันแอบดีใจก่อนเธอไปในใจของฉันยังคงปิดลงเหมือนก่อนให้มันเป็นเหมือนตอนที่ฉันยัง เงาลำพาแค่พูดออกมาแม้ว่าฟ้ามันจะมีฝนพรำแค่พูดออกมาไม่ต้องกลัวฉันช้ำก็แค่อีกครั้งเป็นอีกครั้งที่ได้ฟังถ้อยคำว่ารักฉันมันจมไปวันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ วันนั้นเขาก็พูดกับฉันแบบที่เธอพูดเลยฉันคงไม่เคยกับความเสียใจท่ามกลางลมฝนเลยไม่กลัวแล้วแม้ วันนั้นฝนก็หนักแบบนี้แหละ เลยความเสียใจที่มันเข้ามาก็ได้ไม่แพ้กัน ว่าที่ลมฝนไปไม่บอกทางหายไปฉันก็ยืนได้อีกครั้งอยากลาก็ลา No วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้ล่ะ วันนั้นเขาก็พูดกับฉันแบบที่เธอพูดมันเลยฉันคงไม่เคยกับความเสียใจท่ามกลางลมฝนเลยไม่ต้องแล้วแม่ดำวันนั้นฝนก็หนักแบบนี้ ในความเสียใจที่มันเข้ามาก็ได้ไม่แพ้กันและเมื่อเวลาที่ลมฝนไปเมฆบอกทางหายไป ฉันก็ยืนได้อีกครั้งอยากจะลาก็ลา No no อ่ะเดี๋ยวพวกเราขออนุญาตร้องเพลง Happy Birthday สักหน่อยแล้วกันนะครับผม อ่า คุณ
คุณอะไรฮะ
คุณคุกกี้นะฮะ
อ๋อ
คุกกี้เขาเขียนมาคุณคุกกี้ นะครับผมอ๋อโต๊ะนี้นี่เองนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวร้องเพลง Happy Birthday ไปพร้อมๆกับพวกเราแล้วกันนะครับผมอ้าวพูดพูดผิดโต๊ะเฉยเออ
เอามีตัวนี้นะฮะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday สุขสันต์วันเกิดคุณคุกกี้ด้วยนะครับผม ก่อน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ว่าคุณแบบ กันมาปาร์ตี้มาปาร์ตี้มาปาร์ตี้กันเนี่ยก็จะแบบว่าเออเราก็แบบได้จ่ายตังค์อยู่แล้ว
ลิ้นพันไปหมดเลยนะ
นี่อะไรวะหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับผมรับรับไปเลยนะครับผมแก้วอ่าครับนะครับผมเรียกว่า
รับไปเลย
ว่าถือปุ๊บแล้วแบบถ่ายวีอันนี้ก็เท่ อ่าคุณครูครูถือกันนะครับผม พันโลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณครูในโรงเรียนสิเออ
เออ
พันโลงก็จะ
อ๋อได้เหมือนกัน ร้อยนะครับ ยังไงฮะ ปุ๊บเนี่ยสามปีมาดูแข่งก็ยังอยู่นะ แต่บอกบอกเลยว่าบ้านเพื่อนไม่มีวันหมดนะครับผมมีตลอด
ตรงนี้โต้ตอบได้
ว่าแบบว่าของ พันไก่
ข้างหลังนี่เป็นฟาร์มไก่
อะไรนะ
ฟาร์มไก่
นี่
ว่าเริ่มเยอะไป
เป็นฟาร์มไก่นะแต่คนแค่ไม่เข้าไปเป็นฟาร์มไก่นะไม่ใช่ฟาร์มนี่
นี่
กูเอาผสมกันมั่วแล้วก็เมื่อกี้ Happy Birthday ไปสมมติว่าใครอยากเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนแล้วแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เตรียมเค้ก บางคนแบบ ไปซื้อข้างนอกไม่ต้องนะฮะทางคาเฟ่เรามีนะ
มีเค้กหลากหลายรูปแบบ
ครับผม
พนักงานที่น่ารักมากเลยนะบอกเลย
ครับผม
คนไหนฮะคนไหน
คนไหน
พนักงานขายเค้ก
อ๋อ
อ่า
ไม่กลัวเขาดุนะเออ
ว่า
Double kill.
พนักงาน
อะไรนะเลือกเค้กสิเลือกเค้กนะครับผมไม่ใช่ก่อนแน่นอน
Triple kill.
ของอยู่นี่
ครับผมเฉิดฉายเลยนะผมว่าเป็นอย่างนั้นนะ
กีตาร์บอกทางพี่เลยทางพี่เลย
ทำไมเสียงต้องติดมาทางพี่เลยนะเออ
นี่เล่ามา
ให้มือกีตาร์เราร้องเพลงแล้วกันครับ
Hitless mission accepted.
Quadra kill! Dominating! Unstoppable!
Hitless mission accepted.
วันหนึ่งฉันพลันมาพบเธอตรงนั้น เรื่องใจเป็นเดือดเป็นร้อนจึงทรมาน
ไปตรงนั้น
ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ
Hitless mission accepted.
Rampage!
พบศัตรูแล้ว
Team Wipeout! Killing spree!
ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหมว่ามีราคาไม่สงสารกันบ้าง ที่บอกที่พูดอยู่ซ้ำๆฉันว่าเรื่องพันนั้นมันน้ำลายน้ำลายน้ำลายบลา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 
ยิงโคตรแรงเลยสัตว์ เนี่ยบอดยิงแรงเป่ง เสียงกูหายเกลี้ยงเลยเย็ดแม่
ไม่ไม่บอทบอทบางตัวมันยิงแรง
ผมหายเกลี้ยงเลยอ่ะ
บอกเลยแหละ
Hitless mission accepted.
จะเป็นแบบนี้ นี้มาเลยมาเล่นจริงจังนะมาเก็บบูย่า
เนี่ยแม่งมามาเล่นกับคอมแม่งเจอบอทแบบโอ้โหยิงสองทีตายอ่ะ
เอออันนี้อันนี้มาจากแชทโลกใช่ปะ
ไม่มามาจาก stream ครับ
อืม เออมาเยอะจังวะ เอ้าช่วยไม่ได้ ไป ไป ทุกคนครับ
บอทแม่งยิงโคตรแรงใช่ปะ
ใช่ผมตก ผมตกตาย
นี่แหละบอทคอม ของแท้
อยากเล่นคอมเนี่ย เออ ของแท้บอกเล่นคอมขึ้นหน่อย
ได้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 
เป็นก็ได้นะไม่ใช่หรอกมาเก็บ
Team
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บูย่า
Wipeout.
เข้าเบอร์ เบอร์สี่
เก็บ ไปเลยอะได้แต้มอะ
ได้แม่งบวกเยอะด้วยถ้าเล่น แต่พี่แต่แต่พี่แนะนำนะอย่าอย่าเล่นกับคอมบ่อย
เป็นแดงอะ
ไม่ไม่ใช่มันจะโดนแบบว่า เข้าร่วมทีมไม่ได้เอาง่ายเออประมาณนั้นต้องรอประมาณเจ็ดเจ็ดถึงแปดวันน่ะค่อยจะร่วมทีมได้
โอ้ยยิงแรงเกินโอ้ยยิงด้วยวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
บอดยิงแรงวะ เดี๋ยวพี่อ่ะ
แรงดิเหี้ยไม่ถึงสิบนัดตายแล้ว
ขอบคุณนะ
เฮ้ย แรงเกินเดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวก็ละ ไอ้เหี้ย เยี่ยมบัฟบอทเหรอ เชี่ยอุ้ย แรงเกิน
ไม่น้องมันมัน มันคอมกับมือถือมันแยกกันแล้วไง
ไม่เล่นนานแล้ว เป็นเดือนแล้วไม่ได้เข้ามา stream เนี่ย ไม่ได้เข้ามากับคน stream เพิ่งเข้ามา ผมขอได้ป้าตัวสุดท้ายเนี่ย
ก็เอาไปดิ
โอ้ ไม่ได้ทำงานเลย
คนน้องน้องฆ่าคนแค่นั้นมันก็บวกแล้วบวกเยอะด้วย
บวกเยอะเหรอ สามเป็นสิบคิวบวกนิดเดียวเอง